สงสัยกันไหมครับว่าสัญลักษณ์หลังชื่อหุ้นเนี่ยมันหมายความว่าอะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆภายใน สาม นาทีกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทอล์กเทนนะครับ และผมภูริวัฒน์วุฒิธนายโรจน์ครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองเข้าไปดูในตลาดหุ้นช่วงนี้เนี่ย ก็มักจะเห็นสัญลักษณ์ CA หลังชื่อหุ้นนะครับ CA ตัวนี้เนี่ยมันคือ Corporate Action นะครับ ซึ่งมันจะบ่งบอกให้ทราบว่าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นภายใน เจ็ด วันนะครับ และไอ้ Pop up CA นี้เนี่ยเราสามารถเอานิ้วไปจิ้มเพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นมาหลายตัวมากเลย และเมื่อเราลองเอานิ้วไปจิ้มที่ Pop up CA นะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้เนี่ยก็จะขึ้นสัญลักษณ์ XM นะครับ และตามด้วยวันที่ครับ และในบางตัวเนี่ยก็ขึ้นทั้ง XM และ XD เลยนะครับ เอาละครับ เราไปดูตัวแรกกันเลย XM เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวนั้นเนี่ยหลังจากที่ขึ้นสัญลักษณ์ XM แล้วเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ โอเคครับ และตัวต่อไปเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ XD นะครับ ซึ่งผมชอบตัวนี้มากเลย สัญลักษณ์ XD เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นหลังจากขึ้นสัญลักษณ์ XD เนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับเงินปันผลของหุ้นตัวนั้น ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ หุ้นบางตัวเนี่ยก็จ่ายเงินปันผลแค่ หนึ่ง ครั้งในรอบปีนะครับ หรือบางตัวเนี่ยก็จ่าย สอง ครั้ง บางตัวก็จ่าย สี่ ครั้ง ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น สภาพคล่องของบริษัท กำไรขาดทุน หรือว่านโยบายของบริษัทนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราต้องคอยติดตามการอัปเดตของหุ้นตัวนั้น ๆ นะครับ หรือการประกาศของบริษัทนั้น ๆ นะครับ ส่วนใครที่อยากทราบว่าหุ้นตัวนั้น ๆ ที่เรามีอยู่หรือเราสนใจเนี่ยจะจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะเข้าไปดูที่เว็บปันผลนะครับ แล้วก็ search ชื่อหุ้นที่เราสนใจนะครับ ซึ่งในเว็บปันผลเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่าเงินปันผลเนี่ยจะจ่ายวันที่เท่าไหร่และจะจ่ายประมาณกี่บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเอาไปอ้างอิงและไปคำนวณได้นะครับ แต่ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงก่อนจ่ายเงินปันผลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องติดตามประกาศของแต่ละหุ้นแต่ละบริษัทไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง และมันหมายความว่าอะไรบ้างนะครับ ผมเนี่ยจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์หรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูและศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ หรือจะแชร์ไปให้คนที่คุณรักเพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจในเรื่องหุ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ และสามารถกดติดตาม ทอล์กเทน ได้ทั้ง Facebook และ YouTube เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหน หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ